วันนี้จะมาสอนท่าเต้นเพลงแจ๊ะแมะสำหรับไผที่กำลังเป็นกำกึดอยู่ว่ามันเนี่ยยังไดเนอะท่าแรกโหดมือลงมาจากบนลงลุ่ม แล้วก็สลายนิ้วตัวอีเพิ่มความม่วนด้วยกันย่ำขาโซ่จะย่ำขา อันนี้ข้างไหนก็ขวาอีเนาะฝนตกไปไหนก็ตกตีไหนก็ตกยูสองเตื้อ แจ๊ะแมะอะไรยะหำรอบ ฟ้าก่อแม่ฟ้าก่อพาฮะตึงว่ามันแจ๊ะแมะเสร็จแล้วก็ขี่รถเครื่อง ง่ายขนาดบิดสองเตื้อแง้นแง้นซ้ายก่อน ขี่รถเครื่อง เสร็จแล้วก็มาขวา เตียวบนฟุตบาทรถกับน้ำสาเนี่ยเราต้องบิดแล้วก็ได้ คือเขาไว้รถไปเลย คือแง่วอีไปเลย เออน้ำมาโดนหน้าเขาแล้วเขาก็ต้องปัด เอ๊ะยังมาใกล้ประเดี๋ยวนี้เขาเปียะยังมาใกล้เขาก็ปัดสองเตื้อยังมาใกล้ปัดซ้าย ปัดขวาไปไหนก็ได้ ตึงเปียตึงแฉะอ่ะปิกมาตังเดิม เจ็บหัวแตกก็คือเจ็บหัวเมาหัวไปเลย หรือจะเจ็บหัวยังใดก็ได้ หรือเต้นไปเลย
ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแมะ
ขอบคุณที่ใจแผ่นใจเพลงกันนะเจ้า ไปเต้นกันเน้อ
ขี่รถเครื่องเตียวบนฟุตบาทรถกายน้ำสาด